คนคลิปนี้ก็สิพาทุกคนไปแย่ไข่มด แย่หางมดแดงเนาะทุกคน ไปคนเดียวคือเก้าเนาะซึ่งอุปกรณ์ที่ไปในวันนี้ก็คือ มีกระตาแล้วก็ ไม้เนาะ นี่จะเป็นนาโคกนาเล่าเนาะ <laughs> สิไล่เพิ่น คือควายไล่บ่คือถือเลขเด้อฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวสิมาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิตึงบ่
ว้าวว้าวว้าวบ่เซิงบ่เซิง
แล้ว ฮัลโหล ฮะ
สามารถไป
มันไผ
บ่มันคือ
มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กูอยู่หนาเงี้ยไข่มดแดงอยู่เดี๋ยวสิเข้าไปดอก
พิกัดเทื่อนั้น เขาอยู่สวรรค์
สบายดีดูกูอัดคลิปอยู่นี่
สบายดี
บ่าวใหม่ยูทูบเบอร์และนักต่อเบอร์ต้นๆของเรื่องซิตี้สนใจติดต่อโฆษณาโทรมาได้ที่บ่าวใหม่โทรศัพท์ 02078149507
สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวใหม่อีกเช่นเคยนะทุกคน โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิพาทุกคนไปแย่ไข่มด แย่หางมดแดงเนาะทุกคน ไปคนเดียวคือเก้าเนาะซึ่งอุปกรณ์ที่ไปในวันนี้ก็คือ มีกระตาแล้วก็ ไม้เนาะ ไม้ก็เป็นไม้ยาวๆ <laughs> สิเป็นครั้งแรกเนาะ เป็นครั้งแรกก็สิเป็นคลิปแรกแล้วก็ฝากไปเบิ้งครับส้มเบิ้งนำกันเนาะทุกคน อาจจะไป เนาะไปเบิ้งไปคนเดียวคือเก้าแล้วก็มีผ้าเนาะอุปกรณ์เฮาก็ เอาว่าสิไปหาเลาะเบิ้งตามโคกตามป่านี่ล่ะไปเบิ้ง ไปรุ่นเบิ้งนำกันว่ายามนี่มันสิมีบ่นะ ไปะเดี๋ยวฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe คือเก้าเนาะทุกคน มื้อนี้ก็สิเป็น มื้อสันวันดีมื้อดีมื้อหมด มือเศรษฐีมุตตะโซกเนาะ เนี่ยวะ ข้างบดแดงตื่นส้มบ่ปะเดี๋ยวไปเบิ้งนำกันเลยทุกคน คันไดก่อน ปะ เดี๋ยวจะไปเบิ้งเส้นทางที่จะไปในพิกัดในมื้อนี้ก็ เป็นตำเล่าแถวแคมป์ผีปราสาทพุ่นล่ะทุกคนเลย นี่บรรยากาศไปครับ น้องจอย
ไปผู้เดียว
ไปทางไหน เดี๋ยวจะให้ เบเขาเนาะเป็นคนนำทางเพราะว่า ป้าตามโคกนี่ก็บ่ ค่อยคุ้นชินปานใดเนาะ จะมือได้แกะเด้ นี่ ไปเดี๋ยวให้เพื่อนนำทางให้ ควายก็หลายๆ โอ้ควายตำให้นาบ่ ไปมื้อนี้ก็สิไปเบิ่งเนาะว่าสิมีจักห้างอะนะ ปกติก็ ตึงเนาะบ่เคยตะเก้านะ เดี๋ยว
มันปวดมันตกมันแท้เกิน
ปกติก็ถ้าฝนตกพุ่นละเนาะ จังไปแต่ว่า เพิ่นห้าวเด้อมื้อนี้นะ จอยเพิ่นแม่เพิ่นอยากกิน ไข่มดแดงทอดใส่ไข่ไก่ แม่นบ่
บ่
ฮะ
บ่
มีหยังซะนะ แม่นละ อ่ะจับผ้าเด้ อุ้ยฝีมือแกะขนมก่อน อืม หึ นี่ก็เป็นนาโคกนาเล่าเนาะ เฮ้ยมันอย่างไรเพิ่น
ไม่
<laughs> มันสิไล่เพิ่นน่ะ
ไม่
ถือควายไล่บ่คือถือเลขเด้อ <laughs> มาพี่ มาพี่มาพี่ ว่าเราไปยกตีนยกมือใส่มัน <laughs>
ไม่ ไม่เข้า
เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ไปยกตีนยกมือใส่มันเลย มันบ่ได้อยู่ได้โหนั่นมันไล่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวไปเบิ้งตอนยุกกกมันเลยเนาะทุกคน มา โอเคทุกคนตอนนี้ก็มาฮอดห้วยแล้วเนาะพิกัดมันก็อยู่ที่ นี่ยังอยู่
ตัวนั่นนะ
เพิ่นแย่แล้วบ่
เพิ่นแย่ละห่างนึง ห่างจะมีอย่าง
มีคนมาแย่ก้อนแล้วเนาะ อัน
แย่แล้วผม แล้ว
เรียบร้อย
ยัง ยัง
เออห่างกัน
ห่างมันก็ยัง
มีสามหางเพิ่นแย่ อะ เดี๋ยวให้เพิ่นสาธิตวิธีการแย่เบิ่ง
บอ
ฮะ
บักง่ามันลงมาเลย แล้วก็บันมันลงมาแล้วก็ใช้กระตาแล้วกัน ควาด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 เอาเพราะมันบักแถวบ้าอยู่ข้างหน้าตรงนั้น
เออเนาะสิไปบักงามมันลงมาเลยทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เดี๋ยวสิมาลุ้นเบิ่งนำกันว่ามันสิตึงบ่ ตึงบ่เนาะ ลุ้นกะ
ผมก็จน ไม่
จนผมตั้งย่านควายไหล <laughs> อึดเหนียวเฮ็ดเฮ้ยไปยกตีนยกมือใส่มันเดี๋ยวสิมาบักไม้ก่อนเนาะทุกคน เดี๋ยววะ ขึ้นบักแล้วเนาะ เยียบลงละ เออ
เอาลงมาค่ะ มีอยู่
โอ้ มีอ่ะ
เออ มีบ่
<laughs>
<laughs>
อ๋อใหญ่ มี
เจ้าอย่าตัด
ขวาใส่ห้างเลยวะ
ว่าซื่อๆบ่มีโอ๊ย
โอ้ยมี
ตกหมดแล้ว
ใจจ่อย
พอแล้วไปเอาห่างกัน เด้อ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 
<laughs> ถืออยู่บ่
บ่ถือ เอาไม่ข้าง เอาเกี่ยวเด้ เกี่ยวเด้
อืม
เกี่ยวใช่ไหมอ๋อใช่ก็เอง
อืม <laughs>
ที่ได้ห่างตัวหัน
สิได้
ฟังหัน
หากอะไรห่างนึงนะทุกคน
ที่ไหน ห่างนึงหัน มันก็อยู่ง่าตัวนี้แล้ว
อยู่งานเดียวกันบ่ พ้นพ้นพ้น
แม่นบ่ห่างหัน แม่นบ่
แม่นแหละ
อยู่ฟ้าหันคือเก่า
พอสิตัดอ้อมาเป็นยัง
เราตัดได้บ่ ตัดจากออกมาได้ โอ้ยเห็นแห้งได้มันแตะเบิด เอาอย่างที่
อ่ะ ว้าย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  นี่เนาะเทออกมาเป็นแบบนี้ มีบ่
โอ้ยตกหมดแล้ว
พอแล้ว
บ่เป็นพอมันเบิดเท่านั้น โอ้มีเสย
นี่เชยเนาะ
ตึงเสย
โอ
ป๊าป๊าป๊า
้ ป้าไปต่อห่างที่สองหรอห่างที่สาม เยี่ยม
พุ่นก็ขึ้นไปทางโดน
ขึ้นพุ่นบ่ ไป
คือว่ามาเบิ่งมันเอาเบิดเลาะเบิ่ง
เพิ่นบ่เห็นนะมา
เห็นแล้ว
โอ้ ตึงเซยเนาะทุกคน ตาม ปกติมันก็ หลังฝนตกไหมเนาะมันสิตึงนะไข่มดแดงนะ ได้ยินเพิ่นเว้าแต่เก่าดอก อันนี้ก็บ่เคยแย่จากเธอ ป้าเดี๋ยวสิไปเบิ่งนำกันอีห่างที่3เนาะทุกคน <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวมาพ่อห่างที่3เนาะ เอาสิแย่ขึ้นเองกับมือเองเฮ้ มาจำๆมาจำๆ พี่
นัก
เรียบหลังไหมก็ ไปขึ้นมา ปากว่านผ่าน
ปู้ยาว
<laughs>
ว้าวว้าวว้าวบ่เซิงบ่เซิง
เรื่องแรก
เออเซิงละ เฮ็ดแห้งหลาย มุนมุนไม่หั่น
มีอยู่บ่
มีกับมันบ่เข้ากระตา มันออกเบิด ระวังบดแดงเข้าตาว้าว ทางนี้ มันตกเอาเบิด พอแล้วพอแล้ว โอ้ยละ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 
ยังไปยังไป
ว้าว
เห็นบ่
มีแต่แม่มัน
มีแต่แม่มัน
มันอยากไหม้ขึ้นนะค่อยที่คอก่อนนะขึ้นไหม้ตัวนี้
โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นพิกัดมาที่ กลางโคกแล้วเนาะ
โอ้
เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันว่ากลางโคกนี่ก็มันสิมีบ่หั้นนะ
บ่มี
ไปหาเบิ่งก่อน
ปกติแถวนี้แล้วแม่ฟังนะ
ปกติก็ ฝนตก หลังจากฝนตกไม้ใบไม้โป่งไม้เนาะ มัน มดแดงสิก่อโตก่อหังแล้วก็สิเป็นไข่ตึงหั้นนะ ไป ยังบ่เห็นอยากห่างอยู่เนาะขึ้นมากลางโคกอะ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำกันว่ามันสิมีอยู่บ่
ไปหล่อห้วยอันนั้น
ฮะ
ไปหล่อห้วย หล่อขึ้นมา เพราะว่า ใบไม้อย่างบ่โป้ง เรื่องโคกนะ ไป เอาทำไหม
บ่ซ้ำไปเลาะอยู่ห้วยซะนะ เพราะว่าเฮาขึ้นมากลางโคกนี่ก็เกือบ ยังฮอดชั่วโมงแล้วยังบ่พอจังห่างอยู่ เฮาสิลงไปเลาะเบิ่งแถวห้วยคือเก่าเนาะทุกคน <coughs> ให้เพิ่นนำทางเลย ให้นายพราน พรานจอยหาไข่มดแดง
ไหม
ฮะ
เดินขอไว้
ใจ
บนเก้า
โอ้โห มดแดง ยังบ่อยากไปอยู่เว้ย ไป ขาวอยู่ผลงาน 3-4 หังของเรา
<laughs>
<laughs> ปะ โอ้เห็นแล้วก็อดทายบ่ได้เนาะทุกคน โพดมา
งัว
มา
งัว
ดังๆมา
โบ
<laughs> ดกคักอะไรได้ปีนี้นะ
ว้าวเขายื้อออกก็ได้แล้วมันเป็นมะน่ะ
เป็นคู่ต้นนี่นะ
ตุน
ปีนี้มะม่วงดกนะทุกคนทางมาหน้าก็โคตรหลายเลย ไปเดี๋ยวไปปึ้งกันอยู่ห้วยเนาะว่ามันสิพ้อจากห้าง เอากะที่ เลาะขึ้นไปเบิ่งอยู่วังสร้างโตนเนาะทุกคนไปเบิ่งวัน วังที่เฮาหาซ่อนกุ้งตะขาวหั่น ตะขาวเพิ่นปั้นมันพุ่นล่ะทุกคนเลย หัวทางลงห้วย ว่าไหมดู
สวัสดีครับวันนี้เราก็มาผ้าหางบดแดงอีกแล้วนะครับ
เจออีกแล้ว รอบนี้ใส่เพิ่นแย่รอบนี้มันอยู่ต่ำดิ
บ่ ได้แย่ได้
เฮ็ดได้ยัง
ก็ชี้ทาง
ทางซะนะ
<laughs>
เฮ็ด
พนักงานท่านจ้ะ
ทางใด ไก่ละ พ่อและซองหั่ง อยู่ห้วยมันมีใบไม้เด้ทุกคนเลยเพราะว่าอยู่กลางโคกใบไม้ล้นหมดล่ะ
ไม่เจ้านะคือไปตัด ไป มันแย่บ่ได้นะห่างมันน้อย ไป สั้นก็คือจะไปจ้องนะ
เข้าท่าเข้าท่า เดี๋ยวสิมาเบิ่งห่างต่อไป เอส
ที่บนไล่ลงมาค่อยๆ
<laughs> จะเละ เฮ็ด แบบนี้เนาะ
<laughs> แย่บ่เป็น
กระต้ามันไล่เว้ย
ไม่บดได้ขอคอยได้ขอคอย หมี
โอ้มีเสย เอาจอย โอ้มันตกลงหมดละข้าเอาอยู่ตามพื้นนี่
มันบไดีเชิงหรอก เออไปกินข้าว
อ๋อ ถือกระตา
ถืออยู่บ่
โซนน้อย <laughs> นี่วิธีแง่ไข่มดแดงนะพี่น้อง
<laughs>
นี่แล้วก็ลงมา
โอ้ข่าวอยู่
ขาวอยู่พื้นนะ
สิไดขอได้ไหม ขอได้ไหมขอที่ได้ผ้าไหม ขอมาสิใต้มาหอดค่อยแล้วขอไหม <laughs> ไปเก็บเข้าไป
<laughs> เก็บ
เจ้าใส่ติใส่กระบุกอยู่ เสียดายแล้วมันตก
ชั่ว
ทิ่มแห้งไร ป้าพอแล้วไม่เอา แม่มันยังบ่บด ข้างพี่ดิ
ทางไหน หมดแล้ว
มา
อุ้ย ตกใจ โทรมาละ
หนุกเหรอ
เดี๋ยวไปเบิ้งเนาะทุกคน สิเป็นไผไหน
หนุก
นุก
นะ
เวมาแล้ว ฮัลโหล ฮะ
สามารถไป
มันไผ
มันหมดตุ้งได้
ตอนไหน
ยังไงแล้ว
อ๋อ รถจากคัน
จากเด็กประมาณคันนึง
อ๋อ
เอ๊ะถามแถวพันนะ
สบายดีบ่นุก
บ่มันก็
มึงอยู่ไสเดี๋ยวนี้
กูอยู่หนาเงี้ยไข่บดแดงอยู่เดี๋ยวสิเข้าไปดอก
ที่การเทศนั้น เขาอิสวะ
สบายดีดูกูอัดคลิปอยู่นี่
สบายดี
อยู่กับเบ้านุก
โทรถามให้ไหมครับ
เออเดี๋ยวสิไปดอก ไปร้านกันอยู่หันล่ะ
ถามให้ไหม เออ
เออ โอ้ยนุกมาขัดจังหวะอีละ
เอามันใช่ปะ
มันเบาตุ้ง
ให้ไปสักจังไม่จังไปเนาะ ได้บ่ อ๋อแล้วก็ไทยเฮาก็ไปเสียบมันเอ้ยมัน ลืมขนาดเลย
เข้าไปบ้านเดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวสิรอเบิ้งสุดห้วยกะสิเมื่อไปอามันล่ะ นุก เกาะไม่ใช่บ้านเหรอ
ปะเบอร์
ขึ้นทางไหน
ขึ้นทางเก้าพุ่นแล้ว
ฮ่าฮ่า ฮ่า ในเบอร์ไปอามันแล้วทุกคนเอ้ย บ่ทันสุดห้วยครับ ใส่มาเบิ้งก่อน ได้อยู่บ่ถ้วยนึง
งัดเอา
เอ๊ะ เห็นดิโอ้ขาวคักอยู่เดมันกะ เดี๋ยวจะไปเบิ้งสูง ตะกระโดดตะกระโดดตะกระโดดไม่ก็ละ อุ้ย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะหาแย่ไข่มดแดงซิวๆเดี๋ยวพ้อกันหลังฝนตกไหมเนาะสิไปแย่อีก สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ทุกคนแล้วพ้อกันคลิปใหม่คือเก่า